สวัสดีครับวันนี้ ก็มา วัดไพรพัฒนาครับวัดหลวงปู่สวงนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าวัดนะครับนี่ เป็นลานจอดรถนะครับ ที่รับประทานอาหารนะครับ ขายของ ชำนะครับ อันนี้กระท่อมจำลองหลวงปู่นะครับ อันนี้กระท่อมจำลองหลวงปู่ครับก็จะมีไก่มาถวายนะครับ อันนี้หลวงปู่ครับรูปปั้น หลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสักการะหลวงปู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับลมลื่นครับเดิน สูดอากาศตรงนี้ก่อนบรรยากาศดีครับตรงนี้ อันนี้ปราสาทหลวงปู่ครับเนี่ย สรีระหลวงปู่จะอยู่ด้านบนนะครับปราสาทนี้เดี๋ยวผมจะไปสักการะ หลวงปู่กันนะครับอันนี้รอบๆปราสาทนะครับ ก็มีคนเอาไก่มาถวายเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ว่าว นะครับว่าว ตรงนี้ก็จะเป็น เช่าวัตถุมงคลนะครับนี่ ตรงนี้นะครับเช่าวัตถุมงคล ของขลัง นี่เสื้อ ที่ระลึกนะครับมีจำหน่ายนะครับ นี่ครับ เสื้อสวยๆนะครับ อะไรครับ
แต่อันเก่า
นี่ก็เป็น หน้าปราสาททางขึ้นไปสักการะสรีระหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสักการะหลวงสรีระหลวงปู่ข้างบนนะครับ กลับขึ้นไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้สักการะหลวงปู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงครับคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่ครับที่ นมัสการ ข้างล่างครับเนี่ย นี่ถ่ายชีวิตโคกระบือครับ หมูป่าตัวอ้วนนะครับนี่ เจ้าหลอดนะครับ เห็นไหม อ่าขึ้นรถไปลานจอดรถ นี่นี่ นั่งรอตรงนี้ โอ้เนี่ยวิวเขาเขาเขา เออ เย้นี่ลงมาก็หิวน้ำครับกินน้ำก่อน โอ้กระ กระหายน้ำครับกินน้ำก่อนครับนี่เราจะซื้อโค้กไปกิน น้ำโค้ก นี่ตลาดของกินครับเนี่ย ขนมไทยครับขนมไทยฝักบัวขนมครก ขนม อ่ากล้วยทอดนี่เห็นไหม นี่ครับน้ำมะพร้าวปั่น อันนี้โซนน้ำครับ แต่ตอนนี้ในเรา โค้ก เพิ่มความสดชื่นนะครับอากาศตอนนี้ฝน กำลังจะตกนะ ข้าวเม่ากลับบ้านครับ อร่อยครับข้าวเม่า ครับ ตอนนี้จะกลับจริงๆแล้วครับจะกลับจริงๆครับตอนนี้ เมื่อกี้ นี่ครับถึงลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวผมจะขอลาไปจริงๆครับตอนนี้สวัสดีครับ ครับตอนนี้ก็ จะเดินทางกลับแล้วครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ